สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ คลิปนี้มารีวิวเจ้านี้ครับวีรบุรุษโคบี้สมัยเข้ากองทัพเรือใหม่ๆนะครับ ตัวนี้ผมได้มือสองไม่มีกล่องมานะครับ ก็จะเป็น volume สิบสี่ นะครับ ที วี ซีรีส์นะครับ หรือว่า ที วี นั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็น ที วี หนึ่งสองศูนย์ นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ถ้าผิดขออภัยนะฮะ นี่ฮะ เป็นโคบี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีอยู่ สาม ชิ้นนะครับ โมเดลเสาฐานนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูตัวโมเดลกันเลยดีกว่านะครับ นี่ก็คือหน้าตาของโคบี้ที่เข้ากองทัพเรือมาช่วงหนึ่งแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีผ้าคลุมนะ ก็คือแบบเพิ่งเป็นทหารฝึกใหม่นะครับ ก็ลักษณะการเปลี่ยนแปลงของเขาก็จะตัวสูงขึ้นนะครับ แว่นเอาขึ้นมาแล้วนะครับ มีความเพียวมากขึ้นนะครับ เพราะฝึกหนักนะครับ มียูนิฟอร์มของทหารเรือแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ก็ดูลักษณะทำออกมาสดใส เหมือนในมังงะนะครับ ผ้าโพกหัวนี่ทำออกมาได้ดีนะครับ พร้อมแว่นนะครับ มีลวดลายนะ อ่า ผมสีชมพูยังคงอยู่ครับ ด้านหลังเป็นมารีน สัญลักษณ์บอกกองทัพเรือนั่นเองครับ นี่ สวยๆไปเลยครับ กางเกงมาในยูนิฟอร์มทหารเรือเนาะ แล้วก็ตาปั๊มจะอยู่ที่ขานะครับ นี่ตาปั๊มอยู่ที่ขานะ นี่ ว้าว ต่อไปครับ อื้อหือ ปั๊มสองขาเลยนะ เสาของเขาครับ เสาของเขาก็จะเป็น สิบสี่ เอช นะครับ สิบสี่ นี่คือ ที วี Series Volume สิบสี่ นะครับ ตัว H นี่ก็คือลำดับของกล่องนี้นั่นเองนะครับ A B C D E F G H นะนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ฐานครับ ฐานของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เห็นไหมลิงก์กันเห็นไหมครับ สิบสี่ H เห็นไหมกับเสาเห็นไหม คือ WCF รุ่นก่อนๆเนี่ยมันจะลิงก์เสากับฐานด้วย เพราะว่าเขาคงคิดมาแล้วแหละว่าแบบถ้าแกะออกมาเล่นแล้วเนี่ย แล้วกำลังที่จะประกอบเนี่ย แล้วฐานมันสลับกันหรืออะไรเงี้ย เขาจะให้ลิงก์กันเนาะ แต่ตอนหลังของ WCF ก็ไม่มีแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีแค่ตาปั๊มอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็ไม่ค่อยมีหมุดก็ดีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโคบี้นะครับ นี่ ตัวนี้ก็ไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่นะ ถ้าพูดถึงสำหรับตัวนี้นะครับ แต่ถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ของโคบี้เนี่ย ผมว่าก็แนะนำให้เก็บก็ได้นะ แบบว่าเก็บการเติบโตของโคบี้ตั้งแต่เจอลูฟี่เข้ากองทัพเรือ มียศ มีได้รับฉายาวีรบุรุษโคบี้อะไรอย่างนี้ก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะครับ สำหรับคนที่ชอบโคบี้ครับ เอาละครับ เดี๋ยวลองจัดไฟดูครับ จะสวยแค่ไหนครับ ไปดูเลยครับ อ่ะนี่ก็เป็นโคบี้นะครับ โคบี้ก็เล่นเซตได้เหมือนกันนะ เห็นอย่างนี้ก็สวยขึ้นเนาะจัดไฟแล้วครับจะเล่นแบบ เฮ้ยเป็นทหารนี่เห็นไหมทหารคู่กัน อย่างนี้ก็ได้นะครับอ่ะ หรือว่าเราจะ ให้พอเป็นแก๊งของเขา เอาเอาแบบว่าเฮ้ยนี่แก๊งสำหรับหน่วยรบพิเศษ โคบี้อ่ะอาจารย์มา อาจารย์มาอ่ะ แล้วก็เพื่อนคู่ซีที่ฝึกมาด้วยกันอย่างเงี้ยครับมา จัดก็สวยไปอีกแบบนึงครับก็จะได้อย่างนี้อารมณ์ประมาณนี้ แต่กราฟมันโหดไปหน่อยนะหน้าตามันแบบเอา volume หนึ่งมากราฟ volume หนึ่งมาก็เลยแบบ จะดูแบบโหดไปหน่อยนะฮะ <laughs> คอมเก่า นี่ครับประมาณนี้นะฮะ สำหรับโคบี้ของเรานั่นเองครับนี่แบบนี้เลย สวยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ